บัวสันโดษนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ
วันนี้ก็มาขุดบัวสันโดษนะคะท่านผู้ชม
พอดีไปเดินป่าแล้วเจอนะครับ จะขุดเอากลับไปปลูกนะครับ
นี่นะคะบัวสันโดษ
ก็กินได้ด้วยนะครับ เนี่ยตัวนี้ยิ่งใหญ่เฮ้ยนี่นี่นี่ เนี่ยต้นเนี้ยเนี่ยเนี่ย
บัวสันโดษค่ะ
เนี่ย ต้นนี้ยิ่งสวย ถ้าใคร
สรรพคุณแก้ยังก็เป็นยาอายุวัฒนะอยู่ยงคงกระพัน <laughs> เป็นไม้มงคลค่ะ
ไม่ใช่ครับเป็น ไม้มงคลยาบำรุงนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็จะเอากลับไปปลูกนะครับ ก็ ขุดครับ มันจะเป็นหัวเดียวนะครับบัวสันโดษครับ
บัวสันโดษก็ตามชื่อเลยนะคะ มีต้นเดียวๆค่ะ
โดดเดียวครับ
ไม่มีพี่ไม่มีน้อง
ก็ เจอเยอะครับ
<laughs> เยอะค่ะพี่
อ่าเนี่ยต้นนี้ยิ่งใหญ่ครับใบ
นี่
น่าจะสมบูรณ์ครับ
ต้นนี้ใหญ่มาก
เดี๋ยวจะขุดแล้วนะครับ จะขุดเอาหัวมาดูครับ จะเอากลับไปปลูกที่บ้านนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเนี่ย
นี่ค่ะหัวเป็นอย่างนี้นะคะ
บัวสันโดษนะครับ
หัวขาวๆใสๆ
เนี่ยครับ เนี่ย
นี่นะคะ
ใครสนใจทักมาได้นะครับ มีอยู่ครับ
ก็จะเป็นหัวใสๆนะคะ ขาวๆใสๆก้านใบก็จะเป็นสีม่วงนะคะ
ลองจะกิน เดี๋ยวจะลองกินนะครับ
กินได้ค่ะ เป็นยาอายุวัฒนะ แก้ไข้สำหรับคนที่ฟื้นไข้ไม่ฟื้นไข้ยาก ไม่ส
เป็นยาบำรุงนะครับ
เป็นยาบำรุงหัวใจค่ะ
เนี่ยครับ หัวใสๆนะครับ
นี่นะคะ หัว
เช็ดดินเช็ดอะไรออกก่อนครับเนี่ย
ทานได้ค่ะ รสชาติก็จะขมๆหวานๆ
เนี่ยครับ กินได้นะครับ ก็เป็นยาบำรุงครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะกินนะครับ
ทานได้ค่ะ เป็นยาบำรุงหัวใจ
ทานได้เลยครับ
เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ
ขมๆรสหวานๆนิดๆครับ ขมๆนิดๆแล้วก็หวานครับ แต่ตัวนี้จะเอากลับไปปลูกนะครับ รู้ว่า
เป็นไม้
พุทธคุณใส่อะไรบ้างครับ
เป็นไม้มงคลนะคะ
จะพุททุ่งป่ะ
เสริมดวง เสริมบารมี โชคลาภนะคะ นี่ค่ะ
ใครสนใจไม้มงคลครับ พบเจอตามป่าครับ ก็เก็บเอากลับไปปลูกได้นะครับ ก็ไม่ว่ากันแล้วแต่ความเชื่อของบุคคลนะครับ
นี่ค่ะ สนใจทักมาได้นะคะ บำรุงหัวใจค่ะ ยาอายุวัฒนะ
ไปปลูกดีกว่า